สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะแม่ใหญ่อึ่งพาเพลินนะคะวันนี้จะพาเด็กๆลูกๆของเราออกกำลังกายนะคะ ก็เพื่อการอบอุ่นร่างกายนะคะ
สิบครั้ง ความเพียรสิบครั้ง
อากาศเย็นมากเลย
ปฏิบัติ
สรพงษ์ไปออกกำลังกายลูกไปไปออกกำลังกายกับพี่เขาเด้อ ไปลูกไป
พร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วทำไมบางคนไม่โดดเลยผีไม่โดด ผีไม่โดด ห้าครั้ง ห้าครั้งสุดท้าย พร้อมเพียงให้ได้
ค่ะ
ห้าครั้งสุดท้าย พร้อมเพียงให้ได้ ปฏิบัติ ตั้ง
วอร์มร่างกายก่อนเรียนนะคะ
นะครับ ให้เซฟตัวเองในการ
สวัสดีครับ
ไม่หนาวครับชิวๆครับเท่านี้
อ่าไม่หนาวอ่าบอกคุณแม่หน่อยคุณแม่ชมอยู่กรุงเทพมหานคร
ครับยังไม่หนาวเลยครับ เท่านี้ยังชิวๆครับผม
ยังไม่หนาว อ๋อชิวๆนะคะอากาศกำลังดีนะคะ
นั่งเฉยๆได้เงินมันเหนื่อยร่างกายต้องมาด่าคนใหญ่อีก
ตอนเช้าก่อนจะเรียนก็จะมีการทำกิจกรรมเป็นกลุ่มนะคะ เนี่ยก็จะกิจกลุ่มมอต้น อันนี้น่าจะหนาวมากใช่ไหมลูก
ไปจะประสงค์
อันนี้อันนี้หนาวมากเลยมีการ
เอาพ่อแต่พ่อไม่อยู่ละพ่อไปทำงาน
อย่าตีกันลูก
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เปลี่ยนได้
อ่าอันนี้พระเอกนะคะพระเอกนะคะ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่พร้อมลายเซ็นมาหาครูพรุ่งนี้
เอก
เท่านั้นเช่นเดียวกัน แล้วจะไม่ตามแล้วถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้ข้อมูลไป
คุณครูหนาวไหมคะคุณครูใหม่หนาวไหมคะ ไม่หนาวหรอกเพราะว่าเรามี ในตัวเรา
มีอะไรมีพลังเหรอ
มีพลังงานบางอย่างที่คุณไม่สามารถ
มีปัญหาใช่ไหม หัวหน้าห้องเคลียร์นะ มีคุณครูท่านอื่นจะพูดด้วยอีกไหมคะ โอเคงั้นปล่อยมหนึ่งมสองมสามนั่งก่อนไปได้
ค่ะก็จะมีการปรึกษาหารือกับนักเรียนนะคะ ก็แจ้งข่าวสาร ค่ะก็ขอฝาก ช่องแม่ใหญ่อึ่งพาเพลินนะคะกดติดตาม กด ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อการแจ้งเตือน บรรยากาศหน้าหนาวของเราก็ กำลังดี ลมแรงมากเลย ลม ลมแรงค่ะลมแรง ฝากช่องแม่ใหญ่อึ่งพาเพลินไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ